สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เกษตรบ้านฉันจะพาทุกคนมาทำโรงเพาะกล้านะครับ โรงเพาะเมล็ดนะ จะบอกเลยว่าวันนี้วัสดุอุปกรณ์ของเรามาจากรอบๆบ้านทั้งนั้นเลยครับ ของเหลือใช้ แล้วก็ของที่แบบว่าเราไปตัดเองจากกอไผ่ข้างบ้านนะทุกคน โดยโรงเพาะของเราอ่ะไม่ได้มีพิธีรีตองไม่ได้วัดอะไรมากมายนะครับ เราจะทำแบบบ้านๆตามความคิดของเราเลย โดยขนาดของโรงเพาะของเราอ่ะประมาณสองคูณสามเมตรนะครับ เป็นเล็กๆเลยนะฮะ ยังไงทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะ โดยผมเนี่ยจะใช้เสาปูนนะครับที่เอ่อมีอยู่แล้วนะครับที่บ้านเอามาขุดแล้วก็ลงดินไปสักประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะแบบนานๆไปแล้วมันจะทรุดลงมาก็เลยใช้เสาเสาปูนนะครับ แล้วก็จะใช้ไม้ไผ่มาขนาบยิงด้วยเอ่อเป็นลูกแม็กนะฮะ เอฟ ห้าสิบ นะ บอกเลยอุปกรณ์เนี้ยเราซื้อมาประมาณสองปีแล้วอะแต่ก็คือมันไม่ได้ใช้เนาะ ก็เลยเอามาใช้ซะเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆตามจินตนาการเลยหลังปิดร้านกาแฟนะครับ หลังปิดร้านกาแฟเราก็มาเนี่ยปีนป่าย <laughs> ปีนป่ายยิงแม็กนะครับ มีความสุขมากเลยนะครับ กับงานที่ทำนะตอนนี้ <laughs> บางทีหัวไม้ปลายไม้มันแหลมนะมันไม่เท่ากันเราก็จะมาตัดหัวท้ายให้มันแบบเออสวยนิดนึงนะครับ เราทำคนเดียวเนอะเราก็ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปนะครับ <laughs> ก็ได้ออกกำลังกายดีนะ เราก็จะทำการเอ่อทำไปวัดไปตัดไปอะไรแบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆตอนเย็นถือว่าออกกำลังกายไปในตัวนะ ทำจนมืดเลยนะครับทุกคน นี่เราจะให้ดูผลงานของค่ำคืนนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับทุกคน ยังไงเดี๋ยววันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะ เกษตรบ้านฉันครับ